กระต่ายสุดน่ารักของเราที่เราเลี้ยงไว้ ใครๆก็อยากให้มันน่ารักตลอดเวลา แต่ก็มีบางทีที่ซุกซนไปหน่อย จนมีแผล บางทีก็เกิดอาการป่วย เวลาเราเห็นก็รู้สึกไม่ดี ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรมีติดบ้านไว้สำหรับกระต่ายเผื่อฉุกเฉิน นั่นคือยาสามัญประจำกระต่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ยาสามัญกระต่ายที่ควรมีติดบ้านไว้ ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะรักษาแผล น้ำมูก ลดอาการคัดจมูก ตาแก้ตาอักเสบ ตาเจ็บ ท้องเสีย ท้องอืด และเป็นไข้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกของวันนี้นะครับก็คือเบตาดีนนะครับ เบตาดีนตัวนี้จะช่วยในการฆ่าเชื้อโรคสมานแผล ทำให้แผลหายไวขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่แผลที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากเมื่อเราปล่อยกระต่ายให้อยู่ด้วยกันนะครับ อาจจะมีการทะเลาะกันกัดกัน จนทำให้เกิดแผลนะครับ ตัวนี้เราสามารถใช้เบตาดีนได้นะครับ และแผลอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆที่เลี้ยงกระต่ายขนสั้นเคยเจอนะครับ ก็คือแผลใต้เท้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผลสด เราสามารถใส่เบตาดีนได้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เบตาดีนกับน้องกระต่ายที่เกิดแผลสดนะครับ ทุกอย่างที่เป็นแผลสดที่มีเลือดเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อโรคสมานแผลและช่วยทำให้แผลหายไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ต่อมานะครับ สิ่งที่เราควรมีติดบ้านไว้นะครับ ก็คือน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือตัวนี้ใช้ในการเช็ดล้างแผลนะครับ เช็ดล้างตา เวลาน้องสกปรกมีขี้ตาเราสามารถเอาสำลีชุบแล้วก็เช็ดตาของน้องได้นะครับ หรือทำความสะอาดทั่วไป อย่างเช่นกระต่ายท้องเสียนะครับ เราสามารถนำมาเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ ตรงก้นที่เป็นเปื้อนอึของน้องนะครับ สามารถนำมาเช็ดได้ เช็ดทำความสะอาดตาของน้องเวลาที่มีขี้ตาสกปรกมากๆ ตัวนี้ใช้ได้เลย ปลอดภัยด้วยนะครับ เช็ดทำความสะอาดแผลช่วยทำให้แผลสะอาดขึ้น ลดการติดเชื้อนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับแผลเกี่ยวกับความสะอาดนะครับ เราสามารถใช้น้ำเกลือในการเช็ดล้างได้ครับ สิ่งนี้ควรมีติดบ้านไว้นะครับ ตัวต่อมานะครับที่ควรมีติดบ้านไว้นะครับ คือยาคูนะครับ ตัวนี้สามารถหาได้ง่ายมากๆเลย เราแทบจะเจอกันทุกวันเลยนะครับ ยาคูตัวนี้จะมีประโยชน์ในการเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับน้องนะครับ แล้วก็ช่วยในการระบบช่วยเรื่องระบบการขับถ่ายนะครับ โดยปกติแล้วในกระเพาะอาหารของน้องกระต่ายจะมีแบคทีเรีย ที่เป็นชนิดเดียวกันกับที่มีอยู่ในยาคูนะครับ บางทีกระต่ายที่กินน้อย เพราะอาจว่ามีแบคทีเรียชนิดนี้น้อยนะครับ อาจทำให้มีการย่อยยาก โดยเฉพาะน้องกระต่ายที่กินอาหารเม็ดเป็นประจำนะครับ หรือว่าเป็นกินอาหารเม็ดเป็นอาหารหลักนะครับ ซึ่งจะมีไฟเบอร์น้อย จุลินทรีย์ตัวนี้จะช่วยในการเจริญอาหาร แล้วก็ช่วยเรื่องของการย่อยอาหารนะครับทำให้สุขภาพ ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ยาหยอดตานะครับ ใช้กับกระต่ายที่มีอาการตาเจ็บตาอักเสบนะครับ ซึ่งยาหยอดตาก็มีหลายประเภทหลายแบบหลายยี่ห้อให้คุณเลือกใช้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งของคนและของสัตว์โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่อาการตาอักเสบเกิดจาก การที่น้องกินอาหารครับ เช่นหญ้าไม่ได้ร่อนฝุ่นนะครับทำให้ฝุ่นมีเยอะจนเข้าตาน้องอาจเป็นมีขี้ตาแล้วก็ตาอักเสบได้นะครับ หญ้าของน้องที่ใส่ในถ้วยอาหารนะครับ ที่มีขนาดเล็กจนทำให้หญ้ามันยาวจนทิ่มตาของน้องเวลาน้องเอาหน้าเข้าไปซุกในการกินอาหารนะครับ หรือเกิดจากอาการที่พื้นกรงไม่สะอาด หรือถ้วยอาหารไม่สะอาดนะครับทำให้น้องติดเชื้อ จนตาอักเสบได้นะครับ อันนี้ตัวยาหยอดตาตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยในการแก้อาการเหล่านี้ได้นะครับ ควรมีติดบ้านไว้เลยตัวนี้สำคัญมากๆ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบ ร่างกายนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยาลดน้ำมูก ยาลดน้ำมูก จะช่วยบรรเทาอาการ คัดจมูกลดน้ำมูกนะครับ เราจะใช้กับน้องกระต่ายนะครับ ตอนที่น้องกระต่ายมีน้ำมูกนะครับ เกิดจากอาการหวัด หรือ เวลาน้องหายใจไม่สะดวกครับ มีเสียงนะครับ ตัวนี้เราต้องแยกออกจากเสียงหวงตัวในช่วงเวลาของการติดสัดนะครับ ส่วนใหญ่อาการจะเกิดจากที่น้องได้รับละอองน้ำฝนหรือน้ำฝนนะครับ บางทีเกิดจากการให้น้ำแบบถ้วยนะครับ เมื่อเวลาน้องกินน้องอาจจะเอาจมูกของน้องจุ่มลงไปในถ้วยน้ำได้นะครับ จนทำให้เกิดการเป็นหวัด มีน้ำมูก และมีอาการคัดจมูก ยาตัวนี้มีส่วนช่วยทำให้น้อง ลดน้ำมูก แล้วก็บรรเทาอาการคัดจมูกนะครับ ยาตัวนี้ต้องมีติดบ้านไว้ ตัวต่อมานะครับก็คือแล็กซาโทนนะครับยาแก้ก้อนขน ตัวนี้จะช่วยในการแก้อาการก้อนขนครับ ตัวนี้จะมีหลากหลายแบบหลากหลายยี่ห้อให้เลือกใช้นะครับ มีทั้งของน้องกระต่ายโดยเฉพาะและก็ของสัตว์ทั่วไปนะครับ เวลาที่น้องกระต่าย เริ่มมีอาการกินน้อยลง เริ่มอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยแต่งตัว ท้องป่องๆ เราสามารถป้อนยาตัวนี้ได้เลยนะครับ อาการก้อนขนส่วนใหญ่เกิดจากกระต่ายที่มีขนเยอะ เกิดจากเวลาที่กระต่ายน้องเลียทำความสะอาดนะครับ จะมีการกินขนตัวนี้เข้าไป ส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับกระต่ายที่กินหญ้าเป็นอาหารหลักนะครับ ส่วนใหญ่อาการนี้จะเกิดจากกระต่ายที่กินอาหารเม็ดเป็นอาหารหลัก เนื่องจากอาหารเม็ดมีเส้นใยไฟเบอร์น้อย จะมีการขับของลำไส้ได้น้อยนะครับ จนทำให้เกิดมีอาการก้อนขนในลำไส้ได้นะครับ ตัวนี้ต้องระวังมากๆเลย จะเป็นสาเหตุหลักๆในการตายของน้องกระต่ายเลยนะครับ ก็คือไม่ถ่ายนั่นเอง และก็มาถึงตัวสุดท้ายของยาสามัญประจำกระต่ายของเราแล้วนะครับ ก็คือ Critical Care นะครับ ตัวนี้จะใช้ในกระต่ายที่มีอาการซึมไม่กินอาหาร ท้องอืด ท้องเสียนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้เลย เราจะใช้เมื่อกระต่ายมีอาการซึมไม่กินอาหาร เราสามารถใช้โรยในอาหารเพื่อกระตุ้นการกินได้นะครับ เวลากระต่ายท้องเสีย เอาให้กระต่ายกินครับ ช่วยในการทำงานของระบบลำไส้ให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับ ใน Critical Care มีกากใยอาหารสูงจากหญ้าทิโมธี หากเวลาท้องอืดเราก็สามารถเอาให้น้องกระต่ายกินได้นะครับ เพราะจะมีเส้นใยไฟเบอร์และพรีไบโอติกที่เป็นประโยชน์ในลำไส้ของน้องกระต่าย ช่วยทำให้ระบบลำไส้กลับมาทำงานเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ถ้ากระต่ายซึม กระต่ายป่วย หรือกระต่ายท้องอืดท้องเสียเราสามารถเอาให้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นยาสารพัดประโยชน์สำหรับสัตว์ที่กินพืชนะครับ ตัวนี้ Critical Care ผมหวังว่าคลิปยาสามัญประจำกระต่ายจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะอยู่ไกลหมอนะครับ เราควรมีสิ่งเหล่านี้ติดบ้านไว้ เพื่อช่วยและแก้ปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆของน้องกระต่ายนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ